เรียนนะครับผู้ประสานงานจากทางมูลนิธิสยามกัมมาจลนะครับ และก็ พี่ๆน้องๆร่วมอุดมการณ์นะครับ กระผมนายสุรชัยสาระพัฒน์นะครับ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสำโรงนะครับ วันนี้มาพร้อม ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ท่านดร.บำเพ็ญอินโสม และก็ครูจิรศักดิ์สายรอดนะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับ ที่เป็นพี่เลี้ยงเรามาโดยตลอดนะครับ ท่านอาจารย์อนันต์แม้นพยัคฆ์นะครับ จากม.ราชภัฏอุบล และก็อาจารย์สารพีสายหอมนะครับ ซึ่งโรงเรียนของเรานี่ถือว่าโชคดีนะมี วิทยากรพี่เลี้ยงนะทั้งสองท่านเนี่ย ได้ ดีมาตลอดนะถือว่าเดินถูกทิศทางนะครับ วันนี้ที่ได้รับนะครับที่ได้รับ ประโยชน์มากนะครับ ก็ตกผลึกนะครับเป็น10นะครับ10ยุทธศาสตร์ในการพัฒนาจากสถานศึกษาพอเพียงเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ก็ว่าจะได้พูดก็เลยได้คิด10ยุทธศาสตร์เมื่อสักครู่นะครับ ทีแรกว่าจะได้นำเสนอวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็คงจะเจอกับท่าน
พรุ่งนี้จะได้นำเสนอ
นำเสนอครับ
วันนี้โจทย์เดี๋ยวก่อนนะคะ
วันนี้โจทย์ครับ
วันนี้โจทย์คือท่านได้เรียนรู้จากเพื่อนอะไร
โจทย์ครับ ได้เรียนรู้นะครับ
อ่ะ
หนึ่งนะครับที่จะเอาไป นำไปพัฒนานะครับหนึ่งองค์จะไปสร้างองค์กรนะให้ตระหนักถึงความสำคัญของการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา สองนะครับ จะกำหนดไปเป็นวิสัยทัศน์ของโรงเรียนและก็อัตลักษณ์ของโรงเรียนนะครับสามจะสร้างทีมขับเคลื่อนให้เข้มแข็งและยั่งยืนนะครับ สี่จะสร้างระบบการขับเคลื่อนนะครับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แบบ PDCA นะครับ 5 จะไปสร้างเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับครูและก็ผู้เรียนนะครับ 6 จะไปสร้างฐาน9ฐานการเรียนรู้นะครับที่โรงเรียน 7 จะมีกิจกรรมหรือนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 8 จะ มีการถอดบทเรียนถอดรหัสในประเด็นความรู้หรือโครงงานโครงการต่างๆที่โรงเรียนจัดให้มีนะครับ 9 จะสร้างแรงเสริมแรงจูงใจให้แก่ครูและก็บุคลากรที่โรงเรียน 10 จะสร้างเครือข่ายทุกระดับเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับองค์กรให้ยั่งยืน นี่คือตกผลึกในวันนี้ที่ได้รับจาก เพื่อนพี่นะครับพี่ๆน้องๆในวันนี้ขอบคุณครับ